เพลงอะไร
ไม่บอก
ว่าอะไรไอเกดต้องตอบอันนี้แน่เลย
โอเค
แล้วคุณมาเมนอะไรปั๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บ
ใครเมนที่ไหน ที่ไหน
เมนพูดหนูปั๊บปั๊บ
ปีปีไม่ใช่เหรอฉันเป็นปีปี ฉันเป็นปีปี
ตลก
อ่านมันก็ผิดโถเลย
สนิทกับนานาบอกจริงๆคือ ไม่ค่อยได้คุยกันค่ะแต่ว่า
เอาเขาบอกไม่ค่อยได้คุยกัน
อุ้ยจริงเหรอทำไมชีวิตมัน
อุ้ย
ไม่
เศร้าอ่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่แบบนั้นเว้ย ไม่คือแบบว่าเวลาแบบเล่นตอบคำถามใน story อะไรเงี้ยนานาชอบมาถาม แล้วถ้าไม่ตอบมันก็กระไรอยู่อะไรเงี้ย
นานาพร้อมพงษ์ คนละ
มีเพื่อนเป็นคนแบบเนี้ย เหนื่อยอะ ในนี้มีใครเลือกกรุ๊ปบีบ้างวะ
ไม่มี
เธอกรุ๊ปอะไร
เอ
ไอเกดกรุ๊ปอะไร
โอ้
โอเครู้เรื่อง เอาจริงแบบ ยังไม่เคยคุยกับนานาตัวจริงเลย